วันนี้มาดูสัญลักษณ์ของปีใหม่กันนะครับ บรรยากาศช่วงนี้แดดแรงมาก แล้วก็ตัดต้นไม้ไปหมดแล้วนะครับ ต้นไม้โล่งเลย นี่คือสัญลักษณ์ของปีใหม่เมืองนะครับ เอื้องคำหลวง เขากำลังจะดอกนะ สวยไหม นี่ช่อใหญ่เลย เพิ่งซื้อมาปลูกเนี่ยครับ แล้วก็ช่วงนี้ต้นดอกอันนี้มันดอก ดอกมันคือต้นอะไรสักอย่าง <laughs> จำชื่อไม่ได้ แต่ว่าดอกมันสวยดีนะครับนี่ ตรงนี้เป็นจุดที่ร่มที่สุด มานั่งเล่นได้สบายเลย ยังมีเจ้านกแก้วโนรีกำลังสนใจอยู่ว่าทำอะไรอยู่ จุดเนี้ยแหละครับของบ้านที่ร่ม ตรงนี้นี่จะเป็นมอสขึ้น ถึงจะเป็นฤดูแล้ง แต่ว่าไม้ก็เริ่มผลัดใบกันแล้วนะครับ นี่กระแตไต่ไม้ ขึ้นมากันละ แต่ช่วงนี้บีกุเนียก็ยังดอกกันอยู่นะครับ ถึงจะไม่หนาวแล้ว แต่ว่าเขาก็ดอก ดอกสวยด้วยนะ ดอกเยอะเลย โอ้ เพิ่งเห็นว่าโฮย่าป่าดอก อันนี้คือโฮย่าป่านะครับ ดอกกันเต็มเลย พวกกล้วยไม้ดินนี่มันดอกได้ตลอดทั้งปี ช่อเดียวเนี่ยมันอยู่ได้เกือบปีครับเนี่ย มันค่อยๆขึ้นมาเป็นช่อแบบนี้นะ นี่ แล้วมันก็ค่อยๆเนี่ยครับ ค่อยๆบาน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 กว่าจะสุดช่อนะ ใช้เวลาเป็นปีแหละ ตอนนี้กุหลาบตัดแต่งกิ่งไปแล้วครับ เหลืออยู่ช่อเดียว แมรี่ลู นี่ก็เป็นคำหลวงอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ช่อยาวมาก โอ้ เพิ่งสังเกตว่า รองเท้านาลีเหลืองกระบี่บาน ไม่ค่อยได้มาดูมันเท่าไหร่ ปีนี้ติดแค่สองช่อเอง เพราะว่าตอนจริงๆเขามีเจ็ดแปดช่อแหละ แต่ว่าโดนแบ่งกอไป ปีนี้ก็เลยเหลือแค่นี้ เลี้ยงปลาทองนี่ดีอย่างนะครับ มันดูสัญลักษณ์ของความชุ่มชื่นดีเนาะ เอาหายไปไหนตัวนึง อ๋อ นี่ไง ไอ้เจ้ายักษ์ใหญ่ออกมาละ เอื้องคำหลวงที่ติดต้นไม้คบไม้ใหญ่ก็มีนะครับ นี่ดอกแล้วด้วยนะ เพิ่งเห็น อีกไม่นานเขาก็จะเริ่มบานกันแล้วครับ ช่วงนี้นี่คือแดดร้อนมาก <laughs> เพราะว่าผมตัดต้นไม้หมดเลย แต่ว่ามันเริ่มสวยแล้วนะ เห็นไหม ตอนนี้มันโป่งใบใหม่ละ ช่วงก่อนมันไม่สวยเลย แต่ว่าเราตัดเขาเสร็จแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะโป่งใบออกมานะครับ แล้วก็จะดูสวยขึ้นมาหน่อย เนี่ยครับ เห็นไหม สวยๆ กันละ อีที่โรงรถเนี่ยโดนหนักสุด นี่ เจ้าต้นนี้โดนหนักสุด เหลือแต่ตอเลย จากต้นสูงประมาณ 10 เมตร เหลือแค่นี้เลย ช่วงนี้เหมือนเอื้องผึ้งเริ่มดอกแล้วนะครับ นี่ เอื้องผึ้งปีใหม่ สัญลักษณ์ของปีใหม่ ดอกละ แต่ว่าบางอันมันก็ดอกไปแล้วนะ กุหลาบก็ดอกนะ แต่ว่ามันไหม้แดด แดดมันร้อนเกินเถอะ มาดูมุมนี้บ้าง มุมนี้เย็นๆ มันเขากินอะไรอย่างกันเนี่ยฮะ มุมเย็นๆ นี่เอื้องผึ้งออกกี่ช่อ กอนี้ปกติทุกปีมีเจ็ดแปดช่อเลยนะ แต่ว่าเอื้องผึ้งมันเยอะนะครับที่บ้าน ไม่ค่อยสังเกตหรอก มาสังเกตอีกทีตอนมันบานแล้วอะ เพราะว่าเขามีเยอะเนี่ยครับ อันนี้เป็นมุมเย็นๆ อีกมุมหนึ่ง มีกีบแรดฟิลิปปินส์ด้วย กล้วยไม้น่าจะดอกกันเต็มเลยนะครับตอนเนี้ย นี่ไง เอื้องผึ้งกำลังช่อเลย ไปเห็นอีกทีตอนมันดอกนู่นแหละครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้มาเดินดู เอื้องผึ้ง แต่ไอเนี้ยสวยที่สุด ไอเนี้ยถ่ายอวดลงเฟซทุกปี มันคือสายน้ำผึ้งลาว ปีนี้ยิ่งกอสวยเลยนะ มีลำอยู่ หนึ่งลำ สองลำ สามลำ สี่ลำ สี่ลำที่จะดอกมานี่สวยแน่นอน ผมนึกขึ้นได้ละ ผมลืมอวดไปอย่างหนึ่ง ก็คือ <laughs> ไอเอื้องคำตาควายมันกำลังจะดอกช้างน้าวนะครับ มันดอกละ แล้วก็ช่วงนี้นะ ไอ้ดอกไอเนี้ย ดอกเยอะเลย เขาเรียกว่าดอกมะขวิดป่า ตอนขุดมานะ ในป่ามันต้นไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ แล้วมันสวยก็เลยขุดมา พอมาอยู่ที่บ้านมันดันสูงไป 5 เมตรนู่นน่ะ เดี๋ยวพาไปดูไอ้นี่ดีกว่า นี่ ผมชอบอันนี้ที่สุดเลยนะ จำปี อะไร อุ๊ย จำชื่อมันผิดหรือเปล่า จำปีน่านหรือเปล่า มันเป็นไม้ที่ดอกหอมที่สุดเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเก็บมาเลย ไม่อยากดม แถวนี้มันร้อน เนี่ยครับ เขาเป็นไม้ที่ดอกหอมมากเลย จำปีน่าน หรือว่าผมจำชื่อมันผิดวะ แต่มันชื่อจำปี แต่จำปีอะไรสักอย่างเนี่ย แต่ดอกมันหอมมากเลยนะ หอมแบบหวานๆ ปกติผมไม่ชอบดมไม้ดอกนะ แต่ว่าไอเนี้ยผมชอบหน่อย เพราะมันหอมหวาน เวลาพวกชายผ้าสีดามันแตกกาบใหม่แบบนี้นะครับ มันดูสดชื่นดีนะ มันดูเหมือนกับ ฤดูฝนใกล้จะมาถึงแล้ว เนี่ยครับ มันเริ่มออกกาบใหม่ขึ้นมาแล้ว แต่มันสู้พวกของไอ้ภาคใต้ไม่ได้นะ ไอ้ภาคใต้มันสวยเนาะ สายม่านเนี่ยมันสวย นี่ เห็นไอ้นี่ทีไรแล้วชอบนึกถึงว่าบรรยากาศร่มๆแถวน้ำตก ช่วงนี้ไม้ดอกมันบานเยอะนะครับ ผึ้งก็เลยเยอะเลย ปีนี้เราน่าจะได้น้ำหวานเยอะอยู่ ทำอะไรกัน เดี๋ยวไปดู โพรงนี้ โพรงนี้น่าจะได้น้ำหวานเยอะ อันนี้เป็น บรรยากาศด้านหลังนะครับ ทุ่งนา จริงๆวันนี้อยากไปดอยนะ แต่ว่ามันร้อนอยู่ เดี๋ยวรอเย็นๆค่อยไปก็ได้ ก็ เดินเล่นเสร็จละ อัดคลิปเสร็จละ เดี๋ยวจะมานอนเล่นตรงเนี้ยแหละ เดี๋ยวรอแดดมันร่มอีกนิดนึง ตอนนี้แดดมันส่องอยู่ เออ ให้ดูนี่ นี่ บ้านผมร่มเย็นจนบีโกเนีย บีโกเนียมันสามารถออกได้เองเลยนะ นี่ต้นลูกบีโกเนีย แต่แดดร้อนจริงๆแหละช่วงเนี้ย รองเท้านาลีแห้งหมดเลย ขนาดไอ้นี่ยังผลัดใบหมดเลยเนี่ย ไอ้ต้นดงพญาเย็น